การร่วมมือครั้งสำคัญของ HungryHub แพลตฟอร์มจองร้านอาหารอันดับหนึ่งของไทย ที่จะเปลี่ยนมื้อธรรมดาให้กลายเป็นมื้อพิเศษ พร้อมบริการจัดส่งอาหารจากร้านอาหารชั้นนำของประเทศมากกว่า เจ็ดร้อย ร้าน กับ Visualize Lab หรือ วี เอส แอล Virtual Studio บริษัทที่เชี่ยวชาญการออกแบบด้านภาพมายาวนานกว่า เก้า ปี ใช้จินตนาการความคิดสร้างสรรค์เพื่อรังสรรค์ผลงาน ช่วยยกระดับความน่าสนใจของงาน Virtual Event ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ทั้งสองบริษัทมา Collaboration จนเกิดเป็นบริการ Knock Knock Virtual Party ปาร์ตี้พร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณ ครั้งแรกในประเทศไทยกับบริการ Virtual Party แบบ One Stop Service ที่จะปลุกบรรยากาศของการเฉลิมฉลองให้กลับมาอีกครั้ง ในรูปแบบออนไลน์แบบครบรส ได้ทั้งความสนุกสนาน ความบันเทิง และอิ่มอร่อยไปกับอาหารนานาชนิดที่ส่งถึงบ้านพร้อมกัน รังสรรค์สร้างความสัมพันธ์ได้ทันที โดยที่ยังเว้นระยะห่างระหว่างกัน แต่ความสัมพันธ์ยังใกล้กันเหมือนเดิม Knock Knock Virtual Party ปาร์ตี้พร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณ